อ่าเมื่อกี้บอกมีอะไร Kenwood
อ่านี่สาวก Kenwood
สาวก Kenwood สาวก Kenwood ตัวไหน
มีห้าคู่ นี่ ดูแหลมดิเป็นไง ใครได้ไปนี่ฟุกเลยนะดูดิ
โอ้
เหมือนเคยเห็นแหลมยนต์ไหมสมัยก่อนอ่ะโอ้โหเนี่ย
โห โอ้ย
เนี่ยเข้าไปติดรถยนต์กันเยอะเนี่ย
ฮะ
ดูดอกเป็นไง
ใช่ใช่ใช่
ดูเป็นไงดอก
แหลมเนี่ยผมเคยไปติดรถเป็นผ้านะแหลมผ้า
อ่าเป็นผ้าไหม
ไม่กล้าจับแรงนะฮะ
นะได้
โอ้โหเท่าไหร่นะนี่อันนี้กี่คู่โอ้โหนี่
มีอยู่ห้าคู่เนี่ย ผมส่งคู่ละพัน
คู่ละพัน
อ่า
พร้อมส่ง ห้าคู่ไหนหนึ่งสองสามสี่ข้างล่างนี้นะ
เนี่ยเนี่ย เนี่ยห้าคู่เนี่ย เนี่ยมีอยู่ห้าคู่นะ
ข้างล่างด้วย
อันนี้เป็นอ่าแหลมโดมผ้าไหมหมดเลยนะแหลมโดม
ผ้าไหมหมดเลยนะ
ใช่
ผ้าไหมนี่บอกเขาบอกว่าเสียงดีมากนะผมเคยฟังนะ
เสียง โอ้โหรายละเอียด
ผมเคยซื้อเครื่องเสียงไอ้แหลมรถยนต์อ่ะ
ใช่ อ่า
แล้วผมมาติดในรถยนต์อ่ะ
นี่ เป็นไงขอบนี่
โอ้ยเสียงแบบ ใสกริบเลยอ่ะ
น่าดูขอบแฮะอ่ากดให้ได้ดูเลยเรียบ
ใสแล้วมันไม่บาดหูด้วย
ไม่บาดหูกับคู่นี้
เสียงแหลม
อ่า
แหลมแหลมเพาะเลยอ่ะ
อ่าดู นี่ เนี่ยก็ห้ามกดดอกลำโพงกันแต่ผมกดให้ดูเลยเพราะว่าเราไม่ได้เปิดไม่เป็นไรนี่ฮะขอบเขิบเดิมๆเลยไป
หมายความว่ากดให้มั่นใจเลยว่ามันยืดหยุ่นได้จริง
อ่าว่า ใช่ไม่ไม่ใช่ขอบที่ว่าผมส่งไปให้แล้วเปื่อยแล้วลูกค้าด่านี่ไม่เอาฮะนี่นี่ของผมเราใช้งานได้กันจริงๆเลยนี่
อ่า บางคนก็บอกว่าห้ามไปกดมัน
นี่ อ่า
แต่ว่าคุณกดให้ดูเลยเจ้าของนะกดให้ดูเลยให้มั่นใจเลย
อ่า อ่า
ว่ามันมันมันยืดหยุ่นจริงๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใช่ ใช่มันใช้งานได้จริงๆอ่าใช่
เนี่ย ไม่ไม่ใช่ว่า แบบว่าเห็นอย่างนี้แต่ตอนไปเปิดปุ๊บแตกแตกเลย
ใช่อันนี้สภาพสวยจริงๆเลยเนี่ย
โอ้พันเดียวนะ
ขอบยงขอบยางใช่ไหมเดิมๆเลยแต่อันนี้เฉพาะลำโพงพวกนี้นะถ้าลำโพงแบรนด์สูงผมไม่กล้ากดเหมือนกันครับ
อ่า <laughs> อ๋อแน่สิเนาะเขาบอกว่าบางบางทีลำโพง
<laughs> อ่า ไม่ได้ใช่ครับแบรนด์สูงเนี่ยพวกใช่
เป็นแสนเจ็ดแปดหมื่นเงี้ย
อย่างเนี้ย ไม่ต้องมากหรอกครับพวก เจ บี แอล ที่ระวังอันนี้เราก็ไม่จะเป็นไม่ไม่ไม่กดเพราะว่า
อ่าก็ก็เขาดูเอาดูแล้วก็เปิดเสียง
ใช่
test เอาว่ามันดูความยืดหยุ่นมันแต่ไม่ไม่กล้ามากดอย่างนี้หรอก
ใช่ ใช่เพราะอันนี้ ใช่แต่อันนี้มันของนี่ใช่
อันนี้เรากดให้ดู โอเคเลย
ก็อ่ามากิ๊บๆเลย
ก็ยังยืดหยุ่นดีนะ
โอ้ยังใช้ได้นี่เลยพี่ไม่ต้องกลัวเนี่ยคู่ละพัน
เพราะจริงๆคนบอกว่าคนแบบตอนเขาไปลองลำโพงก็ไม่ให้จับนะเขาไม่ให้จับ
ไม่ให้จับห้ามเลยของผมก็เหมือนกันถ้าลำโพงที่ชูนะผมจะไม่ให้จับเลย
อ่าไม่ได้เนาะ
เพราะว่ามันอ่า เพราะบางคนลูกค้าที่ว่าเราเปิดอยู่ไงแล้วเข้าไปกดพอกดปุ๊บ
อ่ามัน
ลำโพงมันทำงานโอกาสที่ไว้เป็นเบียดมีเยอะไง
ทำงานอยู่
แต่อย่างนี้โอเคนี่ยังไม่ยังไม่ทำงานยังได้อยู่
นี่พันเดียวนะ
นะพันเดียวพร้อมส่งมีห้าคู่
โอ้พร้อมส่งด้วยโอ้โหสวยนี่แต่ตัวนี้สวยเนาะ
โอ้โหสุดยอดเลยนะแล้วมีมาคู่เดียวนะ
Kenwood นี่เสียงดีนะ ไม่ต้องห่วงเลย
ไอตัวนี้แต่ก่อนผมมีลูกค้ามานะเขาให้ส่งไปเขาหมดเขาเอาไปทำแหลมรถยนต์ไง
อืม
แต่ตอนนี้แกไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วแต่ก่อนจะมีเท่าไหร่แกเอาหมดเลย
หมายว่าเขาเอาเอาไปหมดแล้วแกะแหลมตรงนี้
ถ้าเอาตู้เอาทิ้งเอาดอกอันนี้กับดอกนี้อันนี้ไปทำดอกกลางใช่เนี่ย
เอาตู้ทิ้งเอาแต่ดอก ไปทำ
ไปทำ
ติดรถยนต์
เป็นรถยนต์เนี่ยเอาดอกอันนี้กับดอกนี้ใช่
แล้วแล้วเขาไปรับจ้างติดสัก ห้าหกพันคุ้มแล้ว
โอ้โหดูดูงานเป็นไงนะฮะ
โอ้โห เนาะไปติดรถยนต์แล้วก็เนี่ยคิดคิดสักสามพันยังคุ้มเลยเนาะ
โอ้โหเนี่ย
เพราะนี่พันเดียว
ใครได้สุดยอดแล้วคุ้มแล้วหาไม่ได้แล้ว
อืมแล้วเสียงเป็นไงถ้าเกิดเปิดโอเคไม่ได้เปิดกับรถยนต์เปิดกับทั่วไปก็โอเค เสียงนุ่ม
เอาไปฟังได้เลยลองไหมนะยกไปลองให้ดูเลยว่าเสียงเป็นยังไง
เอาลองดูลองดูเอามา นี่เอาเดี๋ยวผมช่วยตัวนี้เอาคุ้งเลยลองเสียบแทนตัวบนเลยเนาะ นี่ นะ ลองกันเลยเนี่ยไม่ต้องห่วงสบายๆมาที่ร้านนี้ ลองสดๆนะฮะ แอมตัวเดิมเนี่ยเนาะ
ฮะแอมตัวเดิมนี่แหละ
ย้ายสายอย่างเดียวนี่ Kenwood นะฮะคู่ละพันนะ อันนี้เราสดมากเลยนะฮะก็คือยกมาแล้วก็ลองให้สดๆอย่างนี้เลยให้เห็นถึงความสดใหม่ แล้วก็ชัดเจนนะฮะ
เอาใจลูกค้าที่ว่า
นะ
เอาใจลูกค้าที่ว่าโทรคนหลังไม่ติดสมนาคุณไป
อ่าเห็นไหม
บางทีผมยุ่งจริงอะบอกตรงโอ้โห
ต่อ อ่าฮะเข้าใจนะฮะเพราะบางทีโทรมาวันละเป็นร้อยสายนะผมว่านะ
บางทีเรื่องนิสัยผมแปลกนะผมขับรถผมยังไม่รับโทรศัพท์เลย
เออไม่ได้ไม่ได้อันตราย
อันตรายไงพี่
โอ้นี่มาแล้ว อันนี้ผมรีเสียงไว้นะเดี๋ยวผมจะเพิ่มเสียงให้ เดี๋ยวเราออกกันนะ อ่าอันนี้ถอดถอดตู้ไม้สองอันออกหมดเลย
ครับ
เป็นอันนี้อันเดียวเลยนะเพียวๆเลยนะ
การไม้ฝั่งนั้นเอา ครับ เดี๋ยวผมหาสายแป๊บหนึ่ง
อ่าอันนี้พี่แกแบบเอาออกแล้วนะสองตัวนี้เอาออกนะที่เคยเปิดเนี่ยเห็นไหมไม่มีเสียงละ เหลือตัวนี้ตัวเดียวเพียวๆนะฮะ โหเสียงดีว่ะ คู่ละพันเดียวเองนะ เสียวหล่นมา นี่นะ Kenwood นะ ผมรีเสียงไว้นะ โอ้เนี่ยดอกสวยนะตอนนี้ตู้นี้ยังดังอยู่นะตู้ไม้ของเดิมยังดังอยู่เดี๋ยวแกสลับสายให้ คือไม่มีอะไรสดไปกว่านี้แล้วนะฮะคือสลับสายกันอย่างนี้เลย ยกมาจากหน้าร้านเนี่ยแล้วก็สลับกันเห็นๆนะ นี่นะฮะ เห็นไหมฮะถ้าใครมาลองที่นี่ก็จะอารมณ์ประมาณเนี้ยนะฮะอยากลองตัวไหนนะ พี่หนุ่มลองให้เลย
ครับผมสนใจตัวไหนบอกเลยถ้าผมไม่อยู่เขาบอกลูกชายได้เลย
ประมาณนี้เลยนะ ยกมาเลย
แต่ผมไม่อยู่
เอาแล้วถ้าถ้าพี่ไม่อยู่ลูกชายเขาต่อได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
ได้ใช่ไหม
อ่าให้เขา
โอ้ลูกชายก็เป็นนะเนี่ย
ลองก่อนได้ ก็สอนเขาไป
สอนแล้วนะ
อ่า ให้เขาลองได้เลย สนใจคู่ไหนก็ได้เลย
เนี่ยนะ อ่านี่ละ
แต่ถ้าอยากจะ อันนี้ก็เสาร์อาทิตย์
ฮะอ่าเสาร์อาทิตย์นะ
ถ้าอยากเจอผมชัวร์ก็เสาร์อาทิตย์
นี่เอาไม้ออกแล้วตอนนี้เป็นตัวนี้นะฮะคือเพียว เดี๋ยวตอนต่อกันนะฮะเดี๋ยวผมจะเพิ่มเสียง
ใจเย็นนิดนึง
อ่า
จะต่อสายผิดยุ่งเลย
เอาดีๆนะ อย่างนะฮะมาทางนู้นทางเดียวอยู่ ใจเย็นนะใจเย็นนิดนึง กำลังม้วนหมุนสายอยู่เลยนะม้วนม้วน นี่ เห็นเห็นนี้เลย ก็คือเราสดๆเลยนะไม่ได้ไม่มีการตัดต่อนะไม่ไม่หลอกเลยไม่ไม่มีการแบบ นี่ก่อนเลย ผมมีเสียงไว้ก่อนนะว่าเพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวให้เสียงมาก่อนนะฮะจะเพิ่มให้ฟัง Kenwood นะฮะคู่ละพันนะที่เห็นเนี่ย กำลังจะบอกว่าคู่ละพันนะที่เรากำลังต่ออยู่ ต่อกับเครื่องแอมตัวไหนก็ได้นะตอนนี้เราต่อกับเนี่ย ที ไอ โอ นะฮะ Trio
อ่า
อ่ามาละอ่าโอเคเดี๋ยวผมจะเพิ่มเสียงนะมาละ เอาเอาแค่นี้พอ
ได้เลย
โอ้เสียงเนี่ยฮะเป็น surround เลย อ้าวเออแรงไปหน่อยนึงอ่าเบสเยอะไปนิดนึง
เบสเยอะ
นี่นะฮะ อ่ากำลังดีอย่างนี้ประมาณนี้เมื่อกี้เบสจะเพิ่มไปหน่อยนะฮะ อ่าลดเบสนิดนึง อ๋อนี่ โอ้ไม่ไม่ต้องเปิดดังก็ได้เสียวนี่ power มัน นี่นะ
ได้ได้รับไหว
ลดเบสลงหน่อยนะ
รถเบรกลำโพงเลยได้เล่นได้เต็มที่แหลมมันสู้ได้อยู่แล้ว
ใช่ โอ้งี้โอเคเลยนะ โอ้เสียงนะพันเดียว
สุดยอดเลย นี่แหละที่ใช้ติดในรถกันนะ
อ่า โหถ้าในรถนี้แบบ
โอ้โห
เพราะว่ามันอยู่พื้นที่อับนะ
ใช่
ว้า
ไปที่ไปฟังง่ายนะพูดถึงเนี่ย
นี่นะหมายถึงชุดนี้นะ
อ่า
พันเดียวเนี่ยเหมือนคุณภาพเท่ากันเลยเหมือนกัน
เท่ากัน
เสียงใสเนาะ
อ่า ถ้าแหลมโดมทำไมมัน
ถ้าฟังในห้องเล็กๆหรืออะไรได้เลยนะ
ใช่ โอ้ในห้องในเนี่ยขนาดเราฟังกลางแจ้งมาห้องเห็น
ใช่ โอ้เนี่ยเสียงออกมาชัดนะฮะ ถ้าในรถยนต์นี่ได้เลยใช่อย่างเงี้ย
อืมแจ๋วเลย
เสียงชัดเจน โอ้ โอ้เนี่ย โอ้โห โอ้ร้าย โอ้เสียงดีนะ นี่นะ
ชัดแจ๋วเลยอ่ะ
ใช่ใช่
แหลมใช้ได้เลยอ่ะ
นะเบสเพิ่มได้หน่อยนะเดี๋ยวลองดูนิดนึง อ๋อนี่นิดเดียว พอได้นะเพิ่มเบสได้หน่อยไม่ไม่ไม่ถือว่าแป๊ก
ได้
เนี่ยฟังอ่ะฟัง
โอ้แอม
แอมตัวใหญ่
แอมฟังสุด
ใช่ ผมเห็นลำโพง Kenwood
ได้
อันเนี้ยกลมๆเนี่ยคืออะไรฮะเนี่ย นี่
อ๋ออันนี้เป็น อันนี้ไปทำ surround ทำอะไรได้
เนี่ยกลมๆเงี้ย
อ่ะมาหกคู่อ่ายกให้ดูเลย
เหรอ
ยกอยู่ข้างใน
เฮ้ยสวยนะเนี่ย ที่พอดีเห็นแวบๆเลย
ตอนนั้นตอนนั้นไปมาล็อตหนึ่งก็ไปแล้วนั่นน่ะ
ฮะอันนี้ขายยังไงเท่าไหร่เนี่ยสวยนะ อ่าเนี่ยสวยคู่เนี่ยสวยชุดนี้สวย
อันนี้ได้มาอีกสาม
ฮะ
ได้มาอีกสามคู่
อ่า ไหนๆก็มา Kenwood แล้วนะ
สามสิบวัตต์อ่า
<coughs> อ่ะไปให้สุดนี่ก็ Kenwood อ่ะแฟน Kenwood
เอาไปเจ็ดร้อยพร้อมส่งมีสามคู่
เจ็ดร้อย อ่า
มีสามคู่
สามคู่
อ่า
ทำไมมันเป็นกลมๆอย่างเงี้ย
อันนี้เรา มันเป็นสไตล์เขาตั้งอ่ะเนี่ยเวลาดูก็จะดูแปลกตาดี
ฮะ
ช่องเนี่ย
เจ็ดร้อยพร้อมส่ง
อ่า
อ่าเมื่อกี้พันเดียวนะไอ้ที่เราเปิดอยู่เนี่ยพันหนึ่ง
อ่า
โอ้เสียงโคตรดีเลย เสียงดิ โอ้โหชุดไหนนี่จำไม่ได้แล้วชุดนี้เพราะดีจัง